สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เกาะฮ,ฮิมากาชิมะหนคืนนะคะวันนี้เมย์จะไปพักผ่อนหคืนค่ะพักเรียวกลางที่เกาะน,นี้นะคะมาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ 这里。对对对 ちょっとおいしいおなすみな ออจี๋โอียน้องนี่แค่ะต้องกินม็บต้องกินม็บ タッコの味甘い。うん。うん、うん。どれ、どれつける。ポン酢。ポン酢。はい。うん

ย่างเสร็จใหม่ๆเลยรับสิก่อนอืมเอาสิเอาสออิยังร้อนอยู่น้องยังกินไม่ได้ดไมันร้อนสักหน่อยมันตัวอืมอืมอร่อยนะอืมอร่อยแต่ว่าอันนี้มันหนึหมๆนะใช่ น้ำมันไงอะไรนี่าอะไรนี่ま。นี่ยอะไรเนอะไรเนยรนก็จะไ่ชาตเกลือยไ่ะียะไม่ไไม่อะไรมีอยู่ สบายเนาะใช่สกีกิชอบไหมครับใช่ค่ะเมย์ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เมย์นะคะแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ